ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับและอยากจะมา แสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าทำไมผมไม่เอา โครงรถไถเดินตามของเราไปทำเป็นรถดัดแปลงเป็นรถ ไถนั่งขับนะครับเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรทำไมผมถึงมาเลือก ซื้อ ของเจ้า เค อาร์ ที นะครับท่านผู้ชม ก็ลองให้มาฟังดูแล้ว ท่านผู้ชมกลับ เอาไปคิด เองนะครับท่านผู้ชมว่า จะเห็นด้วยกับผมไหมอันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเพียงความคิดของผมนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับท่านผู้ชม โครงนี้นะครับที่ผม จะเอาไปทำนะครับจะเอาไปทำ ไปเป็นรถไถดัดแปลงนะครับรถไถดัดแปลงท่านผู้ชม รถไถดัดแปลง นะครับคือรถไถนั่งขับเนี้ยนะครับ แล้วทำไมผมถึง ตัดสินใจไม่เอาไปทำ แล้วทำไมผมต้องไปซื้อ เค อาร์ ที นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอย้อนหลังไปก่อนนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับ รถคันนี้ทั้งเครื่องทั้งโครงเลยนะครับผมซื้อมาปีสี่สิบนะครับท่านผู้ชม ปีสี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ก็ถ้าเอาเต็มๆก็ได้ยี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมยี่สิบเจ็ดปี ยี่สิบเจ็ดปีเนี้ย ถือว่านานไหม แต่ คำว่านาน ก็ผมถ้าว่านานก็นานถ้าว่าไม่นานก็ไม่นานนะครับท่านผู้ชม แต่โครงรุ่นนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม คงมียี่ห้อแล้วดังสุดนะครับดัง อันนี้เอาทั้งจังหวัดผมเลยนะครับไม่ไม่ไม่เอาแต่บ้านผมนะครับท่านผู้ชม นี่คือโครงรุ่นนี้เห็นไหมครับนี่ โครงยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อดังนะครับ นี่ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าที่จังหวัดผมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นของบริษัทนี้หรือของค่ายนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โครงของกระทิงแดงนะครับ กระทิงแดงรุ่นสามเกียร์นะครับท่านผู้ชมนี่เขาเขียนบอกว่านี่รุ่นสามเกียร์นะครับ นี่นี่ผมให้มาดูเกียร์นะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ ผมให้มาดูเกียร์กันนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เกียร์ว่างนะครับมันจะมีสองว่างนะครับท่านผู้ชมมันจะมีสองว่าง นะครับอันนี้เกียร์สองนะครับอันนี้เกียร์ว่างอันนี้เกียร์ถอยนะครับท่านผู้ชม อันนี้แต่แต่ละที่มันของ ชอบจะไม่เหมือนกันนะครับแล้ว แต่ใครจะไปชอบของบริษัทไหนนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ แถวบ้านผมหรือจังหวัดผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมบอกได้เลยว่าร้อยละแปดสิบ เป็นของบริษัทนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม ของกระทิงแดงนะครับแต่กระทิงแดงเนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง นะครับ มันจะมีอยู่ สามเกียร์เหมือนกันนะครับสามเกียร์เหมือนกัน ลักษณะสามเกียร์เหมือนกันเขาเรียกว่ารุ่น เค เอส เจ็ดสอง นะครับ เค เอส เจ็ดสอง ช่วงนี้มันจะโป่งนะครับท่านผู้ชม มันจะโป่งแต่ของผมรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ รุ่นซูเปอร์นะครับท่านผู้ชม นี่ อาจจะไม่สักเท่าไหร่นะครับเพราะมันนานแล้วรุ่นซูเปอร์นะครับท่านผู้ชม แต่ทำไมผมไม่เอาไปทำเห็นนะทำไมผมไม่เอาไปทำ ท่านผู้ชมผมให้ข้อคิดอย่างนี้นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ผมจะเอาไปทำ แล้วผมจะมาพูดอีกทีนึงนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไป เฉพาะค่าช่างนะครับผมติดต่อหมดแล้ว สองที่สามที่นะครับสามที่จังหวัดผมนี่มีอยู่สองที่นะครับ มีอยู่สองที่ เจ้าหนึ่งเอาเจ็ดหมื่น นะครับ เจ้าหนึ่งเอาหกหมื่นนะครับแต่เราต้องเอาโครงนี้ไปให้เขา นะครับท่านผู้ชม แต่เราต้องเอาโครงนี้ไปให้เขา เอาโครงไปนะครับ เขาเอาโครงของเรานี่ไปทำนะครับ แต่อุปกรณ์เขาไปซื้อเหล็กซื้อไฮดรอลิกซื้ออะไรกับเครื่องมือช่างที่เขาทำ ค่าเขาทำนะครับแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ช่างหนึ่งเอาเจ็ดหมื่นอีกช่างหนึ่งอีกคนหนึ่ง เอาหกหมื่นนะครับผมติดต่อไปจังหวัดแพร่อีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดแพร่ ก็ผมไปดูแล้วผมชอบนะครับแต่เขาก็เอาเจ็ดหมื่นนะครับเอาเจ็ดหมื่น แต่ทีนี้ปัญหาทำไมผมไม่ไม่ทำนะครับ ท่านผู้ชม ยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมฟังให้ชัดๆแล้วมันท่านผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้รู้เลย ยี่สิบเจ็ดที่ปีที่ผ่านมานะครับผมผมจำไม่ได้ว่า มันช่วงประมาณปีไหนมั่งนะครับผมซ่อมโครงนะครับโครงเนี้ยผมซ่อมมาสามครั้งนะครับสามครั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกทีนึงซ่อมมาสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ผมก็ซ่อมเอง เปลี่ยนเฟืองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปให้ดูเฟืองผมเห็นมาละ เปลี่ยนเฟืองเฟืองใหญ่เลย คือเฟืองเดินตัวนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมคือเฟืองล้อตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเฟือง อันนี้มันอยู่คนละที่กันนะครับ เฟืองเฟืองตรงนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เฟืองตรงนี้จังหวัดผมไม่มีขายนะครับ ไม่มีขาย ผมต้องวิ่งไปซื้ออีกจังหวัดนึงไปซื้อที่พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม ผมเปลี่ยนสองข้างเลย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่า มันเป็นเพราะอะไร แล้วผมมาเปลี่ยน เฟือง ตัวแกหนึ่งนะครับมันมันมีข้างบนเนี้ยนะครับผมได้หายไปไว้แล้วตอนที่ผมซ่อมแต่เด็กลงให้ผมไม่ทันนะครับผมก็เลยต้องลบไปนะครับท่านผู้ชมผมหายไว้หมดละนะครับ ตอนที่ผมจะเอามา จอดไว้นี่ผมก็ได้หายไว้อยู่นะครับแต่ผมไม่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 ได้ลงคลิปให้เห็นแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ทำไมผมไม่เอาไปทำผมมาย้ำตรงนี้นะครับผมซ่อมไปสามครั้ง ผมย้ำคำนี้อีกทีนึง เปลี่ยนเฟืองเพลาล้อเฟืองใหญ่นี่หนึ่งตัวชุดแรกนะครับท่านผู้ชมครั้งที่สอง ให้ช่างเขาเอาไปทำนะครับ คือเอามาพอกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม พอกเผาตัวนี้เผาล้อคือน้ำมันเครื่องมันซึมออกนะครับน้ำมันเกียร์มันซึมออก เอาไปพอกแล้วไปกึ่งใหม่นะครับครั้งที่สองให้ ให้เขาเอาไปทำ ครั้งที่สามก็เมื่อผมรื้อไปเมื่อกี้ยังไม่นานเมื่อต้นปีเนี้ยนะครับช่วงปีใหม่เนี้ย ปัญหาเรื่อง เฟืองบินและเฟืองรูดนะครับท่านผู้ชมผมไปหาซื้อไม่ได้นะครับสั่งบริษัท บริษัทเลยนะครับสั่งบริษัทเนี้ยของบริษัทของกระทิงแดงเนี้ย ของรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว นะครับไม่มีขายเลยนะครับไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหตุผลผมถึงบอกว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปคิดว่าถ้าท่านผู้ชมจะซื้อ หรือเอารถไปทำนะครับ ควรเอารถมียี่ห้อหรือใช้งานอยู่นะครับเพราะทุกอย่างมันสึกมันเสียได้นะครับท่านผู้ชมมันสึกมันเสียได้ เพราะฉะนั้น เราทำเราต้องเปลี่ยนนะครับยิ่งเรายิ่งสบายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมยิ่งเรายิ่งสบายเนี่ยเรานั่งขับเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้แรงเนี่ยเราจะใช้แรงหักหักโหมมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหา เรื่องเฟืองผมบอกได้เลยเรื่องเฟืองนะครับแต่ลูกปืนเนี่ยยังไงก็ต้องมีขายนะครับ แต่เรื่องเฟืองเนี่ย รุ่นเนี้ยมันไม่มีนะครับเขาบอกว่าทางบริษัททางโรงงานเขาไม่ผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็เลยต้องจบเลยเพราะมันไม่มีเฟืองมาเปลี่ยนนะครับ เฟืองตัว ตัว เกียร์หนึ่งเนี่ย มันมีอยู่สองตัวนะครับท่านผู้ชม มันมีตัวตัวล่างเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นอยู่เจ็ดสิบสองเอเจ็ดสิบหกซี่หรือไงเนี่ยนะครับถ้าตัว ของผมนะครับมันเป็นเฟืองใหญ่รถ โครงรุ่นนี้มัน เฟืองเฟืองใหญ่นะครับท่านผู้ชม มันมันหาเทียบไม่ได้นะครับ แล้วก็เฟือง ตัวบนนี่มันสามสิบ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะผมก็จำไม่ได้มันสามสิบหกซี่หรือไงนะนะครับ เป็นเฟืองแกนหนึ่ง เหตุผลเพราะฉะนั้น เฟืองมันรูดเฟืองมันบินนะครับ โครงกระทิงแดงรุ่นเนี้ย เฉพาะเอาที่บ้านผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่เพียงแค่ สี่โครงเขาที่ผมเห็นนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้ รุ่นซุปเปอร์เนี้ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย รุ่นซุปเปอร์เนี้ยเนี่ยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็คงเห็นรุ่นซุปเปอร์เนี้ย หรือแถวบ้านผมเขาจะเรียกกันว่าหลังขาวนะครับเนี่ยหลังมันจะขาว นะครับ มีแค่นั้นส่วนมาก จะเป็นรุ่น เค เอส เจ็ดสอง หรือจะเป็นรุ่นอย่างอื่นมากกว่านะครับ แล้วอันนี้เหตุผลทำไมผมถึงไม่เอาไปทำนะครับท่านผู้ชม ผมต้องมาย้ำคิดตอนนี้อีกครั้งที่ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการสึกหรอครั้งที่สอง ให้ช่างเขาเอาไปทำนะครับ คือเอามาพอกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม พอกเผาตัวนี้เผาล้อคือน้ำมันเครื่องมันซึมออกนะครับน้ำมันเกียร์มันซึมออก เอาไปพอกแล้วไปกลึงใหม่นะครับครั้งที่สองให้ ให้เขาเอาไปทำ ครั้งที่สามก็เมื่อผมรื้อไปเมื่อกี้ยังไม่นานเมื่อต้นปีเนี้ยนะครับช่วงปีใหม่เนี้ย ปัญหาเรื่อง เฟืองบินและเฟืองรูดนะครับท่านผู้ชมผมไปหาซื้อไม่ได้นะครับสั่งบริษัท บริษัทเลยนะครับสั่งบริษัทเนี้ยของบริษัทของกระทิงแดงเนี้ย ของรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว นะครับไม่มีขายเลยนะครับไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหตุผลผมถึงบอกว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปคิดว่าถ้าท่านผู้ชมจะซื้อ หรือเอารถไปทำนะครับ ควรเอารถมียี่ห้อหรือใช้งานอยู่นะครับเพราะทุกอย่างมันสึกมันเสียได้นะครับท่านผู้ชมมันสึกมันเสียได้ เพราะฉะนั้น เราทำเราต้องเปลี่ยนนะครับยิ่งเรายิ่งสบายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมยิ่งเรายิ่งสบายเนี่ยเรานั่งขับเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้แรงเนี่ยเราจะใช้แรงหักหักโหมมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหา เรื่องเฟืองผมบอกได้เลยเรื่องเฟืองนะครับแต่ลูกปืนเนี่ยยังไงก็ต้องมีขายนะครับ แต่เรื่องเฟืองเนี่ย รุ่นเนี้ยมันไม่มีนะครับเขาบอกว่าทางบริษัททางโรงงานเขาไม่ผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็เลยต้องจบเลยเพราะมันไม่มีเฟืองมาเปลี่ยนนะครับ เฟืองตัว ตัว เกียร์หนึ่งเนี่ย มันมีอยู่สองตัวนะครับท่านผู้ชม มันมีตัวตัวล่างเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นอยู่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบหกซี่หรือไงเนี่ยนะครับถ้าตัว ของผมนะครับมันเป็นเฟืองใหญ่รถ โครงรุ่นนี้มัน เฟืองเฟืองใหญ่นะครับท่านผู้ชม มันมันหาเทียบไม่ได้นะครับ แล้วก็เฟือง ตัวบนนี่มันสามสิบ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะผมก็จำไม่ได้มันสามสิบหกซี่หรือไงนะนะครับ เป็นเฟืองแกนหนึ่ง เหตุผลเพราะฉะนั้น เฟืองมันรูดเฟืองมันบินนะครับ โครงกระหิงแดงรุ่นเนี้ย เฉพาะเอาที่บ้านผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่เพียงแค่ สี่โครงเขาที่ผมเห็นนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้ รุ่นซุปเปอร์เนี้ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย รุ่นซุปเปอร์เนี้ยเนี่ยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็คงเห็นรุ่นซุปเปอร์เนี้ย หรือแถวบ้านผมเขาจะเรียกกันว่าหลังขาวนะครับเนี่ยหลังมันจะขาว นะครับ มีแค่นั้นส่วนมาก จะเป็นรุ่น เค เอส เจ็ดสอง หรือจะเป็นรุ่นอย่างอื่นมากกว่านะครับ แล้วอันนี้เหตุผลทำไมผมถึงไม่เอาไปทำนะครับท่านผู้ชม ผมต้องมาย้ำคิดตอนนี้อีกครั้งที่ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการสึกหรอ บางครั้งถ้าเราเอาโครงไปเนี่ยนะครับมันโครงตกรุ่นเนี่ยอย่างไงเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าเฟืองเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับถ้ามันไม่บินมันก็ต้องสึกเหลือน้อยนะครับท่านผู้ชมมันต้องเหลือน้อย เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้เอาไปคิดว่า ถ้าหากจะซื้อ ต้องให้เป็น มีหา หาของ ที่มันยังมีอะไหล่อยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่น่าเชื่อว่าโครงรุ่นนี้ว่าเขาเลิกผลิตไปนะครับเฟืองของมันเพราะฉะนั้น เฟืองทุกรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชมมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะไม่เท่ากัน นอกจากเราจะไปหาซื้อโครงเก่าของเขามาลื้อดูนะครับคำว่าเก่ามันก็คงจะ ดีไม่เท่าไหร่แล้วผมเลยตัดสินใจ เลยไม่เอาไปทำนะครับ เมื่อก่อนก็ยังดีอยู่นะครับที่ผมศึกษาเนี่ยนี่ผมเพิ่งมาเสียอยู่ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่แต่มันใช้งานหนักไม่ได้นะครับท่านผู้ชมใช้งานหนักไม่ได้ นะครับ ก็ผมก็เพิ่งเอามาจอดไว้แค่นี้นะครับแต่ที่หายอะไรนิดๆหน่อยๆ แค่ไม่หนักหนาเนี่ยแค่ ไปวิ่งล่องน้ำอะไรเนี่ยยังยังได้อยู่นะครับท่านผู้ชมที่ผมไม่ไปทำนะครับ อันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ ได้รู้ไว้ว่า ทำไมผม ไม่เอาไปทำผมคิดว่าเครื่องทุกอย่างมันมีการสึกหรอ และปัญหามันจะตามมามันคืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ผมคิดจะเอาไปทำนะครับผมคิดจะเอาไปทำผมจะซื้อโครงใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม โครงใหม่ตอนนั้นที่ผมไปติดต่ออยู่เนี้ยนะครับ โครงของโชคไข่บูลนะครับโรงงานอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เขาผลิตอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมไปถามร้านที่มาส่งที่บ้านผมเนี้ยนะครับ เขาจะเอาสามหมื่น สามหมื่นสามพันแปดร้อยนะครับในช่วงนั้นนะครับสามหมื่นสามพันแปดร้อยแล้วผมก็มาบวกกับค่าช่างที่ไปทำนะครับ ค่าช่างที่ไปทำเอาแค่ช่างแค่หกหมื่นเนี่ยหกหมื่นก็อีกสามหมื่นกว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเก้าหมื่นกว่าละนะครับ นี่เหตุผลทำไมผมไปเรียกซื้อ เค อาร์ ที ราคา แปดพันห้าร้อย มานะครับ เอ้ยแปด แปดหมื่นห้าพันมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูกันนะครับว่าปัญหา เฟืองที่ผมเปลี่ยนไปคือเฟืองใหญ่คือตัวไหนนะครับ นี่นะครับนี่คือกระแทะนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูกระแทะเนี่ย มันเพราะอะไรนะครับกระแทะ บางทีก็เรียกว่า แถวบ้านผมเรียกว่าแฮนเลอร์นะครับบางที่ก็เรียกว่า ไอ้อะไรอีแท็กนะครับที่เอารถพ่วงนะครับที่เอารถพ่วงนี่ผมผมให้ดูก่อนนะครับ ว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดง่ายแค่นิดเดียวนะครับนี่ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยตากฝนอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไปไว้โคกหนองนาหน่อยนะครับ เนี่ยก็เสียดายไม้นะครับกลัวไม้มันผุนะครับ นี่นะครับเหตุผลที่ผมเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมให้ดูกระแทะหรือ เฮนเลอร์หรือสาลี่ไปเมื่อกี้นะครับ ที่มันเป็นตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเฟืองบินเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงปลายมือผมเนี่ยนะครับนี่นี่ที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับมันบินไปซี่นึงเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับ วันนั้นนะครับผมจะพูดให้ฟัง ที่มันบินเนี่ยผมใช้ล้อยางนะครับล้อยางตามปกติ เหมือนท่านผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชม ผมวิ่ง เดือนนั้นมันเป็นเดือนตุลานะครับผมบ้านผมนี่มันหักข้าวโพดพอดี ผมจะเอาไปลากข้าวโพดนะครับก็วิ่งวิ่งถนนวิ่งถนนลาดยางไปอย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลย วิ่งออกไปได้ประมาณสักครึ่งทางละนะครับท่านผู้ชม ประมาณสัก เจ็ดกิโลนะครับ เสียงดังโพะเลยนะครับ วิ่งไปดีๆนะครับไม่ได้ทำอะไรสักอย่างขับไปดีๆตัวผมเนี่ยขับขับไปเองเลยนะครับท่านผู้ชมขับไปลากข้าวโพดออกจากที่มามามาใส่รถไทยแลนด์นะครับใส่รถไทยแลนด์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แล้วผมจะกลับก็กลับไม่ได้นะครับวันนั้นผมจ้างลูกน้องไปจ้างคนงานไปสิบกว่าคนนะครับ ก็จำเป็นต้องลุยนะครับนี่เฟืองมันบินนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้อะไรสักอย่างไม่ได้บีบเลี้ยวไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ วิ่งถนนไปตรงๆเสียงดังโป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็รู้ว่าเออผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจละนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเฟืองบินนะครับท่านผู้ชม เป็นเฟืองบินก็เป็นจริงเหมือนที่ผมพูดเหมือนเหมือนที่ผมคิดนะครับ แต่ไปพูดให้เขาฟังว่าบางคนว่าไม่ใช่ว่ามันมันเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันมันจะไม่ดังอย่างนั้นนะครับ แล้วทีนี้ผมให้มาดู อันนี้อีกทีนึงอีกตัวนึงนะครับนี่ที่ผมเปลี่ยนท่านผู้ชม เห็นไหมครับเนี่ย รอยแตกอยู่เนี่ยเนี่ยตรงนิ้วมือผมเนี่ยเห็นไหม ซี่เนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยทำผมถึงต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับพอรื้อออกมาเนี่ย เฟืองมันร้าวละเดี๋ยวมันก็จะบินเหมือนอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวมันก็จะแตกออกไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็จะไปแตกอย่างนี้นะครับ ผมเคยเอาไปเช็คนะครับเข้าศูนย์เขามาก็ไปมาแล้วนะครับมันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ดูเฟืองเขานะครับ เฟืองเขาก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาไปทำมันทำได้นะครับ ผมก็ไม่ทำผมก็ไม่เอาไปทำนะครับท่านผู้ชม ก็ลองผมก็วิ่งไปซื้อที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ไกลบ้านผมไปพิษณุโลกก็ร้อยกว่าโลนะครับ เกือบร้อยสิบโลไปกลับก็สองร้อยกว่านะครับผมก็ไปซื้อวิ่ง วิ่งไปซื้อที่พิษณุโลก นะครับ เพราะเฟือง ที่จังหวัดของผมเนี่ย รุ่นของมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมรุ่นของมันไม่มีนี่ มันมีปัญหาอย่างนี้นะครับผมเลยต้องไปซื้อที่พิโลกนะครับ มันมีของของ ของอีกรุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้มันเล็กกว่ากันไปครึ่งเซนนะครับมันเล็กกว่ากันไปครึ่งเซนแล้วท่านท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเฟือง เฟืองมันเข้ากันเนี่ยนะครับ เฟืองมันเข้ากันไปเนี่ยนะครับมันก็มันก็จะเข้ากันอยู่อย่างนี้นะครับมันจะไม่เข้าสนิทนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่เข้าสนิทอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเราซื้อเฟืองมันมาเล็กกว่ากันมันก็จะอีกแค่ปลายปลาย ปลายเฟืองอย่างนี้หน่อยเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะมีปัญหานะครับผมเลยต้องวิ่งไปซื้อเหตุผลที่ผมต้องไปซื้อวิ่งพิ วิ่งพิโลกนะครับเพราะเฟืองมันเล็กกว่ากันไปครึ่งเซนนะครับ ไปเซนครึ่งนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ครึ่งเซนท่านผู้ชม ไป ไปเซนครึ่งนะครับผมก็เลยต้องไปซื้อนู่นนะครับแต่ปกติแล้วมันต้องเข้ากันอย่างน้อยมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ นี่ก็อีก ตัวหนึ่งนะครับของผมก็เลยต้องไป เอาตัวนี้นะครับไปซื้อต่อของ เขามานะครับเพราะช่วงนั้นผมปลูกผักผมก็ต้องเร่งนะครับก็ต้องเร่ง ว่าผมจะไปซื้อใหม่นะครับไปซื้อใหม่เนี่ยคง เค เอส เจ็ดสอง เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่บ้านผมเนี่ย ผมไปหามดูนะครับผมไปหามดูแล้วนะครับ สามหมื่น สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับท่านผู้ชม สามหมื่นสามพันห้าร้อยรุ่น เค เอส เจ็ดสอง นะครับนี่ก็เป็นกระทิงแดงรุ่นสามเกียร์เหมือนกันนะครับ แต่ปรากฏว่าก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ผมให้ผมให้ดูมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมอยากจะ บอกนะครับแล้วให้นำไปคิดนะครับท่านผู้ชม ว่าถ้าท่านใดผมจะย้ำพายคลิปนี้ว่าท่านใด คิดอยากจะเอารถไปทำ หรืออยากจะไปซื้อนะครับไปซื้อที่เขาทำไว้แล้วนะครับสำหรับภาคอีสานเนี่ยผมเห็นอยู่เจ้านึงนะครับ ที่เขาทำไว้แล้วเสร็จเลยนะครับเป็นโครงของเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าห้าหมื่นหรือห้าหมื่นห้าอยู่ห้าหมื่นถึงห้าหมื่นห้าเนี่ยนะครับ ตอนนั้นผมยังเลยโทรไปถามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชม ได้ดูคลิปนี้แล้วให้ให้ให้ได้จะตัดสินใจนะครับผมต้องย้ำว่าทุกอย่างมันมีการสึกหรอนะครับท่านผู้ชม เราอย่าหวังเอาแต่ ว่าเอาสบายตอนนี้มันอาจจะไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับอาจจะไม่ที่เราเสียไปท่านผู้ชม อันนี้ผมอยากจะฝาก ในความปรารถนาดีของช่องเกษตรตามใจในเมื่อท่านผู้ชมซื้อแล้ว อยากจะให้มัน อยู่ได้นานและคงทนต่อไปนะครับปัญหาก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ปัญหาที่มันจะไม่มีเฟืองไม่มีอะไรที่เปลี่ยนนะครับในเมื่อกรณีมันเสียนะครับท่านผู้ชม มันไม่มีในเมื่อกรณีมันเสียมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่าคิดเอาแต่ว่าราคามันถูกนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ